โอละนอ ท่านผู้ชมผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยนอ โอ้ยอดสะเลียงอ้ายไว้ พอเป็นหมาหอนเฮา โอ้ยเฮาเต่านอบ่พอ พอสิได้เฮาขโมยนอม อดสะเลียงควายโซ่ไว้ท่าหา บาดว่าหาบ่พอ พอสิได้ ว่าแก้ไถสันดอกนาสันดอกนาพี่น้องเอ๋ย โอ้ยน้อ เป็นผู้หายสิลีอยู่ดอกคือกบ เห็นคนมาสิหลบลู่ลงน้ำ โพสีสอย ใบบ่ดกนกบ่แก่น หมากบ่หวานจ้อยจ้อยกาเอียงบ่อยากกิน นวลในใน น้อม โอ้ยเด้ น้องสาวเอ๋ย อย่าได้ปะอ้ายไว้ กลางให้แก้มหมูกา กลางนาแก้มหมูแห้ง อย่าได้ปะอ้ายไว้กลางแกง ให้เงือกแค่คูบกินเด้อนางเด้อ คือดังเหือเศร้าคา ข้าค้อนสมุนใหญ่ โอ้ยไปก็ไปบ่ได้ ข้าค้างอยู่ได้เดิม โอ้ยน้อคือดังปลาเข็งขวัญกลางหน้าน้ำเขื่อนขาด ฝนบ่ตกหยาดย้อยปลาเข็งน้อยล้วนสิตายสั่นละน้อ โอ้ยบ่ได้ไล่ลืมทิ่ม ให้ปลาตายน้อแห้งเป่า บ่ได้ปะปล่อยทิ่มให้ปลาย่างละเน่าเหม็น นั่นละนานั่นละนา พี่น้องเอ๋ยน้อ โอ้ยเด้ อย่าให้เสียแห้งสร้าง บุญกฐินบ่ได้แห่น้อ ผู้บ่สร้างแท้แท้สั่งมาได้ละแห่ไปสั้นดอกนาสั้นดอกนา โอ้ย อย่าให้เสียแฮงแห้งบินมาอิดอ่อน โอ้ย ลมบ่มาซอยแฮง บินได้กะบ่แฮงซั่นดอกนา อย่าให้เสียแฮงอ้าย โอ้ยน้อ เดินทางน้อหิวฮอด คือดังมาอยากน้ำ เดือนห้าละฮอดนิ้ว แล้วน้อ คันบ่รู้ตนอ้าย คันบ่รู้ตนอ้ายน้อ เห็นสิตายน้อม้อยละแมง เห็นสิตายม้อยละแมง โอ้ย คือสิตายฮอดแห้ง บ่มีน้ำนอฮอดหิว นั่นแหละน้อ นั่นแหละน้อ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ศรัทธาไทยเอ๋ย ขอจบไว้เท่านี้ นั่นละน้อ โอ้ยน้อ